ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ตามโครงการหลอมรวมน้ำใจสวมหมวกนิรภัยให้น้อง โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และนักศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ด้วยการให้หมวกนิรภัยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ในการสร้างการรับรู้และจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ภายในจังหวัด โดยมีเป้าหมายจำนวนหมวกนิรภัย หนึ่งพัน ใบ ดำเนินการนำร่องในสถานศึกษา สาม แห่ง คือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ และโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาส ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตัวเมืองนครสวรรค์ โดยแยกเป็นเด็กเล็ก เยาวชน และวัยเริ่มเป็นผู้ใหญ่ โดยภายในกิจกรรมได้มีการส่งมอบหมวกนิรภัย ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อส่งต่อให้แก่นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ขับขี่ปลอดภัย ร่วมใส่หมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นได้เดินทางไปที่โรงเรียนวัดพรหมจริยาวาส เพื่อส่งมอบหมวกนิรภัยให้แก่นักเรียน